สวัสดีค่ะ เห็นหน้ากันแบบนี้แน่นอนว่าออกเดินทางกันอีกครั้งแน่นอน ทริปนี้นะคะเราเดินทาง 1-5 ธันวาเพื่อพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวยังภาคอีสานที่จังหวัดนครพนมแล้วก็บึงกาฬนะคะ ใครนะคะที่เป็นสายมูหรือว่าเคารพพญานาคนะคะ ต้องชอบคลิปนี้แน่ ๆ เลย เราอยู่กันที่โคราชนะคะ ออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถยาวๆจากโคราชเพื่อตรงไปที่นครพนม เดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมกันในวันที่ 1 เลยค่ะ ก่อนที่เราจะออกจากเมืองโคราชนะคะ มาถึงโคราชทั้งทีแน่นอนค่ะ เราก็ไม่พลาดนะคะที่จะมาสักการะย่าโมค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้ย่าโมพร้อมๆกันก่อนออกเดินทางดีกว่านะคะ
Many hours later.
หลังจากที่เราเดินทางกันมาหลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย3โมงกว่าแล้วนะคะ เราเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินนะคะ เป็นมื้อเที่ยงแก่ๆแล้วนะคะ ตอนนี้บ่าย3อะเนาะ ก็เรามาเจอนะคะ ร้านส้มตำร้านหนึ่งชื่อว่าฉ่ำตำถาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตานะคะ แล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หิวมากไปหาอะไรกินก่อนค่ะ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงนครพนมสักที เรามาพักกันที่โรงแรมชีวาโขงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนดีกว่าค่ะ ถึงแล้วนะคะห้องพักของเราคืนนี้ เราจองมานะคะ ราคาประมาณ 1,400 บาทนะคะ รวมอาหารเช้า เดี๋ยวพามาดูว่าบรรยากาศในห้องจะเป็นยังไงบ้าง นี่เลย ห้องกว้างอยู่นะคะ มีเตียงนะคะ แล้วก็มีทีวี แล้วก็แอร์จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราเลือกที่นี่นะคะ จริงๆแล้วก็เพราะว่ามีสระว่ายน้ำนะคะ เป็น Infinity Pool เลยนะคะ ตั้งใจว่าจะมาให้ทันพระอาทิตย์ตกนะคะ เล่นน้ำไปดูพระอาทิตย์ไปแต่ว่าโอเคแหละว่าระยะทางมันไกลแล้วเราก็มาไม่ทันนะคะ แต่ว่าสระว่ายน้ำมาปิด2ทุ่มก็เดี๋ยวเรานะคะ จะเก็บของเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็จะเอาเท้านะคะ ไปจุ่มๆน้ำก่อนนะคะ นะคะเป็น Infinity Pool ลมแรงมากไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินเสียงไหมจริงๆแล้วตรงมืดๆเนี่ยมันคือแม่น้ำโขงนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้คือมันมืดแล้วเราก็เลยมองไม่เห็นอะไร เย็นมากใจสู้อะมาถึงแล้วเราต้องเอาให้คุ้ม วิ่งผ่านเผลอแป๊บเดียวนะคะ จะหมดวันที่ 1 แล้ว วันนี้เนี่ยคือหมดเวลาไปกับการเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนถนนมากๆเลยนะคะ เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นจากสระแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนนะคะ แถวๆนี้ใกล้ๆโรงแรมไปดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างค่ะ มาแล้วนะคะ เมนูทั้งหมดที่เราสั่งน่ากินมาก ทั้งแหนมเนืองนะคะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวนะคะ ของเนื้อโคขุนแล้วก็นี่เลยหม้อไฟปลาคลัง
1 hour later.
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเดินทางในวันแรกนะคะ หมดเวลาไปกับการเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนรถจริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะได้ไปกินซะมากกว่านะคะ ซึ่งร้านอาหารที่เราไปกินวันนี้นะคะ ทั้งส้มตำมื้อเที่ยงเราก็ร้านสบายดีตอนเย็นนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ ใครมานครพนมนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะไปชิมร้านสบายดีนะคะ confirm ค่ะปอเปี๊ยะนี่คือดีงามมาก ก็วันนี้เหนื่อยมามากแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากแดดแรงมากนะคะ เมื่อคืนเรามาถึงดึกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นวิวด้านหลัง อย่างนี้ นี่จากระเบียงห้องมองไปนะคะเจอแม่น้ำโขงแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอันนั้นก็คือประเทศลาวนะคะ ตอนนี้เกือบจะ8โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันนะคะ เพื่อเตรียมเดินทางต่อค่ะ
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
นี่นะคะ ภาพของบรรยากาศของสระว่ายน้ำที่เราตั้งใจอยากจะมา ให้เห็นนะคะพระอาทิตย์ตกเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่ทัน ใครมาเที่ยวนครพนมนะคะ แนะนำเลยคือมันดีมากค่ะ เช็คเอาท์แล้วค่ะไปเตรียมตัวเดินทาง วันนี้เราจะพาทุกคนไปปีนถ้ำนาคีกัน
Later.
10:45นะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติภูลังกาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจองนะคะไกด์นะคะ ไกด์พนมมาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคีกันตอน 11 โมงค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เดี๋ยวไปหาไกด์กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ คือผู้ร่วมชะตากรรมเดินไปที่ถ้ำนาคี ศรัทธาเรามีแต่พลังเราจะมีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่า สภาพตอนที่ขึ้นไปอ่ะจะเหนื่อยเหมือนตอนไปภูกระดึงเปล่า เจอไกด์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนเข้าอุทยานกันก่อนดีกว่า ไกด์ของเรานะคะ พี่พนม ค่ะ
เป็นทางปูนไปแบบนี้ไป1,300 เมตรเนี่ยมาถึงจุดที่10เนี่ย1,300 เมตร ที่เหลือมันจะแยกขึ้นเป็นทางธรรมชาติ แล้วขึ้นไปตรงผาที่สูงที่สุดอยู่ตรงเนี้ยทั้งเก้าเสียนจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
หลังจากที่เคยไปเดินที่ภูกระดึงมาแล้วนะคะ ความรู้สึกคือที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยที่ถ้ำนาคีเนี่ยเดินง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ นอกจากจะเดินง่ายแล้วนะคะ ก็คืออากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะคะ ไม่ร้อนเลยด้วยนะคะ ก็ใครนะคะที่ยังลังเลอยู่อ่ะคือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรมาเลย แต่คือยังเดินได้สบายๆมากก็แนะนำนะคะ ใครที่ศรัทธาก็ ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ลองมาที่ถ้ำนาคีได้ค่ะ ต้นยาง200-300
ใช่
ปีเลยเหรอคะ
ถึงครับ 5 คนโอบ
กี่คนโอบได้
5
5คนโอบสาธุหนูไม่ขออะไรเลยค่ะ
พอดีเลย งวดต่อไป
<laughs> ของงวดต่อไป <laughs> อากาศเย็นสบายมากตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณน้ำตกชั้นที่4นะคะ ถ้ามาหน้าฝนเนาะมันก็จะเป็นม่านน้ำลงมาเลย แต่ตอนนี้คือมันไม่มีน้ำแต่ว่าก็คือยังเย็นแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าสวยจริงๆ พรุ่งนี้นะคะ
แต่ยังไม่เห็นนี่คือสุดๆละ
ตอนแรกเรานึกว่ามันมาจากธรรมชาติแต่ว่าพี่ไกด์พนมของเราบอกว่า มันน่าจะเป็นรอยกระสุนนะคะ สมัยคอมมิวนิสต์นะคะ ก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์กราดยิงเลยเวลาที่แบบสงสัยว่าตรงไหนคือมีพวกข้าศึกที่แบบว่ามารักษาตัวอยู่อะค่ะ มาถึงจุดแรกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเศียรที่9นี่ค่ะ
ให้ครับลงอีกทางหนึ่ง
เศียรที่9ตรงนี้นะคะ พี่ไกด์พนมบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเศียรที่9นะคะ ก็คือถือได้ว่าเป็น องค์แม่องค์ใหญ่นะคะ แล้วก็เศียรอื่นๆเนี่ยจะเป็นองค์บริวาร ก็คือเป็นจุดไฮไลท์ที่ถ้าใครอยากจะขอพรนะคะ ก็คือให้มาตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ขอพรที่ตรงนี้ได้เลยจะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ นี่คือเศียรที่1นะคะ จินตนาการก็คือ หัว โค้งลงมานะคะ อันนี้นะคะเป็น เศียรที่7นะคะ เหมือน2เศียรซ้อนกันอยู่นะคะ ที่เห็นอยู่คือเป็นพญานาคเศียรที่2นะคะ อยู่ใกล้กับ พระเลย เศียรที่5นะคะ อยู่ใกล้ชิดมากเลย อันนี้คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ แปลกมาก แล้วจาก5นะคะ มองย้อนไปก็คือเป็น6เลย จุดนี้นะคะ เชื่อว่าหินก้อนใหญ่นะคะ ก็คือเป็นท้องของพญานาคขอพรรับทรัพย์นะคะ เปิดกระเป๋าเพื่อรับทรัพย์ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเตรียมเปิดกระเป๋าแล้วค่ะ ขอพรแล้วก็รับทรัพย์ เพื่อให้เงินทองไหลมาเทมาใส่กระเป๋าแล้วค่ะ
เขาจะเรียกว่าปู่
ด้านนี้นะคะคือเศียรที่สาม
ถึงแล้วนะคะ และบริเวณนี้ก็คือจุดชมวิวนะคะของถ้ำนาคีนั่นเอง ไม่ร้อนเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก นี่นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
นั่นแหละจุดที่ยืน
คือเมืองบางบทค่ะ และด้านหลังการนะคะก็คือเศียรสุดท้ายนะคะ เป็นเศียรที่ 4 จากทั้งหมด 9 เศียรนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเดินที่สบายแล้วก็ได้พลังศรัทธาไปเต็มๆทั้ง 9 เศียรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงด้านล่างกันแล้วค่ะ ไปเดินลงกันดีกว่าค่ะ ทางลงนะคะมันก็จะชันกว่าทางขึ้น แต่ถามว่าลำบากไหม ส่วนตัวคิดว่าไม่ลำบากเลยค่ะ คนที่กังวลนะคะว่าน้ำหนักเยอะตัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายจะเดินได้ไหม จะบอกว่าเดินได้ค่ะ
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเดินขึ้นถ้ำนาคีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองโมงห้าสิบ นะคะ เวลารวมที่เราใช้นะคะ ในการเดินรวมถ่ายรูปก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมงนะคะ เป็นการเดินแบบชิลๆเดินไปหยุดถ่ายรูปไปนะคะ ก็ถือได้ว่าไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ ก็ใครนะคะที่อาจจะจองถ้ำนาคาไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะมาที่ถ้ำนาคีได้นะคะ พี่พนมดูแลดีมากค่ะ ก็ตอนนี้หิวมากแล้ว เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ก็เดี๋ยวเรานะคะจะเดินทางนะคะ ไปที่บึงกาฬแล้วก็หาอะไรกินกันต่อจ้า ระหว่างทางนะคะ เราผ่านตำหนักเจ้าปู่อือลือนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะที่ตรงอุทยานภูลังกาก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคีนะคะ ก็แนะนำว่าไหนๆผ่านแล้วนะคะ อยากให้แวะสักการะสักหน่อย เราก็เลยขอแวะนะคะ มาไหว้นะคะ ปู่อือลือกันสักเล็กน้อยค่ะ
ว่าจะเฮ็ดบ้าน ของหมดละไหวเด้อเป็นไข่ไก่ก็ได้
ตอนนี้เราถึงกันที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ หิวมากเป็นมื้อเที่ยงที่เลทไปหลายชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหลบมุมซอย 8 ค่ะ บรรยากาศร้านดีมา
ดีขึ้นเลย
ก เป็นไงบ้างการไปขึ้นถ้ำนาคี จิ๊บจิ๊บ
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ รอดูคืนนี้
เดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าจะเมื่อยไหม แล้วพรุ่งนี้ก็ไปต่อ
Many hours later.
ถึงที่พักวันนี้ของเราสักทีนะคะ เวลา 6 โมงกว่าๆ เมื่อกี้แอบแวบตลาดชุมชนไปแป๊บหนึ่งนะคะ ที่นี่คือ Little Garden ค่ะ เราจองมานะคะ คืนนี้นะคะ แค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ มันเป็นแบบ connecting นะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางใช้ร่วมกัน 500 บาทเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เลยเข้ามานะคะ ก็คือจะเจอเตียงนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเล็กๆ 500 บาท แต่ถือว่าโอเคเลยนะคะ มีแอร์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว ข้างในนะคะก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็คืออาจจะไม่ได้กว้างขวางสะดวกสบายมากนะคะ แต่คือ 500 ได้เท่านี้นี่คือดีมากๆแล้วนะคะ ก็สาเหตุหลักที่เราเลือกที่นี่นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับหินสามวาฬพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นกันแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะไปดูแสงแรกกันที่หินสามวาฬค่ะ ก็ใครนะคะที่แบบไม่อยากนอนในเมืองแล้วมันต้องตื่นเช้ามากๆที่ Little Garden นะคะ ก็คือใกล้ราคาถูกด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ มีพื้นที่ตรงกลางนะคะเอาไว้นั่งกินข้าวได้ด้วย ซึ่งเรานะคะได้ซื้อของกินจากตลาดมาเรียบร้อย นี่นะคะจากตลาดเป็นขนมจีน น้ำปลาร้า นี่เลยค่ะชายหนุ่มผู้มีบ้านเกิดอยู่นครพนม นี่คือ recommend ว่ามันเด็ดมากนะคะเขาบอกให้ลองชิม เซตนี้นะคะ 25 บาทเองนะคะ ก็ควร25แหละเพราะมันไม่ได้มีอะไรนะคะ นอกจากขนมจีนนะคะ ผักลวกแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่เขาปรุงรสมาแล้ว อันนี้คือไม่ใช่เส้นน้อยนะ เราแบ่ง2คนนะคะ แบ่งกับ ชายนครพนมไปแล้ว
เนี่ยดูเฮียเขากินเนี่ยกินให้ถูกหลักอ่ะกินนี้
คลุกโคเระโคเระ
อืม
อาชิมแบบยังไม่ได้ใส่พริกก่อนนะคะ
เค็มๆเลย
เค็มเค็มอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรเลยเค็ม ถ้าเกิดมาก็ไปกินที่ร้านอะร้านเรนูอะอย่าซื้อตลาด ก็น่าอร่อยอยู่ เดี๋ยวไปจำแล้วเดี๋ยวบอกว่าเป็นยังไงนะคะ
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
Mas eu não sou qualquer vadia que você escolhe.